สวัสดีครับเพื่อนๆคอกาแฟทุกคนนะครับ นี่วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตามหาครีม่ากับหม้อรุ่นนี้นะฮะเพิ่งได้น้องเข้ามาใหม่เนาะ เหลืองสวยจ้ะ ตัดกับแดงนี่ถุงแดง แล้วก็ จะมาตามหาครีม่านะครับจาก ตัวนี้นะครับเป็น กาแฟคั่วกลางค่อนเข้มนะ นี่เลยนะครับ มา เดี๋ยวขอดูเมล็ดกาแฟหน่อย กลางค่อนเข้ม จะเป็นสีแบบไหนนะฮะ นี่ก็คือสี ยังไม่เข้มมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็นสีน้ำตาลออกแบบน้ำตาลเข้มอ่ะ ยังไม่ dark มากนะ ก็คือ กลางค่อนเข้มนั่นเองนะครับ สวยเลยนะครับ เป็นเมล็ดของ ลาวนะครับโบลาเวนนะครับ 100% อาราบิก้า atom รุ่นนี้นะครับเขาจะเป็นไฮบริดนะฮะก็จะใช้ได้หลากหลายเตาเนาะทั้งเตาแก๊สแล้วก็เตาเหนี่ยวนำไฟฟ้าก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นสแตนเลสเนาะ นะครับ นี่แล้วก็ ทำตัววาล์วใส่วาล์วมาให้แบบ หม้อลุงเลยนะ สวยงามนะครับ แข็งแรง แล้วก็ตัวกรวยก็เป็นสแตนเลสด้วยนะ แต่คราวนี้อยากรู้ว่ากรวยนี้มันจะ จุกาแฟได้กี่กรัมเนาะเดี๋ยวลองมาชั่งดู นะครับ มา ก็คือเป็นเทคนิคในการ save เมล็ดกาแฟด้วยแหละนะครับ เราไม่ได้บดไว้ใช่ไหมเราบดสดทุกเสิร์ฟทุกแก้วเราก็มาชั่งแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ได้13 14 10น่าจะได้16กรัมนะครับ ประมาณนะ ประมาณ16กรัมน่าจะพอดีพอดีเนาะบดแล้วนะครับ หอมมาก หอมหอม นะฮะ ไม่รู้ process ยังไงนะครับกลิ่นแบบหอมหอมมาก ต่อไปก็จะบดเนาะ ตัวนี้นะครับ King Grinder K6 ผมปรับศูนย์ไว้ที่50เพราะว่ามันไม่อยู่ที่ศูนย์นะ <laughs> ผมก็ต้องหมุนนะครับปรับคลิกเท่าไหร่ดี10 20 30 40 50เอาไว้สัก50ไม่รู้ว่าจะละเอียดไปไหมเดี๋ยวลองบดดู โอ้ยลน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  เดี๋ยวให้ดูผงกาแฟเนาะผงกาแฟนะ ก็ค่อนข้างไปทางละเอียดเลย50คลิกนะครับ โอเคนะครับแต่ไม่แป้งเนาะยังเป็นเกล็ดๆอยู่นะ โอเคนะครับเดี๋ยวลองดูครับ นี่เพื่อลดเวลาตั้งน้ำให้เดือดนะเพราะว่าใช้น้ำร้อนครับ ตอนนี้ต้มมาไว้ที่90เนาะเทไปละ เดี๋ยวมาดูใต้วาล์วเนาะ ใต้วาล์วนะครับผมเทไปแล้วใต้วาล์วมันร้อนนะ190 ml นะครับอยู่ประมาณใต้วาล์วพอดีเลย เพราะว่าเราจะได้เซฟให้ตัววาล์วมันทำงานนะครับเวลาแบบมีแรงดันเกินอะไรเงี้ยครับ มาต่อไปเติมกาแฟเนาะ เดี๋ยวเราใส่ผงกาแฟเข้าไปแล้วนะฮะ นี่ใส่ไปเลยแบบนี้ หอมหอมกรุ่นนะครับหอมกาแฟคั่วเนาะ มา พอดีตัวนี้มันใช้กับตัว3คัพนะฮะมันจะ ไม่เท่ากันกับตัวนี้แต่ผมเอามาแดบให้มันครอบให้มันเทลงไปแบบ จะได้ไม่หกมากนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เราจะไม่แถมแรงนะครับตบเบาๆนะฮะให้มัน อยู่ในกรวยนะครับให้หน้ามันเรียบไว้นะครับ เรียบร้อยดูสิ นี่ไง นะครับนี่คือไม่ได้แถมมากนะฮะแค่ตบเบาๆเนาะ ก็ได้กาแฟหน้าเรียบแล้วเดี๋ยวแต่งหน้าหน่อยนะ เมล็ดกาแฟยังไม่ละเอียดเป็นแป้งนะฮะ นี่ โอเคเรียบร้อย เห็นไหมฮะเมล็ดกาแฟยังไม่ละเอียดเป็นแป้งนะ ต่อไปกระดาษกรองนะครับชุบน้ำมานะฮะตัวนี้เป็นตัว ช่วยกรองนะครับไม่ให้มีกากหลุดผ่านรูไปเนาะเดี๋ยวมันจะไปตกอยู่ในแก้วกาแฟเรานะฮะแล้วก็ชุบน้ำแล้วก็นี่ แปะเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเรียบร้อย บิดพอตึงมือนะครับ เรียบร้อย มาเรามาต้มกันดีกว่านะฮะ ใช้ไฟไม่แรงมากครับไฟกลางๆเนาะ ตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคอยดูว่า ตั้งเวลาดีกว่า เดี๋ยวจับเวลาดูด้วยนะครับว่า กี่นาทีนะครับ น้ำกาแฟถึงจะออกมาเนาะ ตอนนี้ครึ่งนาทีแล้วนะครับน้ำกาแฟยังไม่ออกนะ นี่นะครับเวลา คาดว่าน่าจะสัก1นาที ครึ่ง เดานะถ้าเป็นน้ำร้อนนะฮะ มาแล้วโอ้ยไม่ถึง1นาทีนะครับ50นาทีมาแล้วอ่ะ มา เราค่อยๆมาดูดีกว่า น้ำกาแฟของเรานะฮะ ผมจะเลี้ยง ช็อตกาแฟไว้นะ ผมจะเบาไฟด้วย เบาไฟเบาไฟนะครับ ให้กาแฟค่อยๆไหลออกมาเนาะแรงดันค่อยๆออกมานะฮะครีม่าก็ออกมาอยู่นะ นี่เป็นคั่วกลางค่อนเข้มนะครับเนี่ย ไม่ได้เป็นคั่วเข้มนะ รอไว้รอไว้ ผมจะรอไว้ให้กาแฟ ดันจนหมดเลยแล้วกันนะฮะ โอเค นี่คือกาแฟ น้ำดันออกมาหมดละเดี๋ยวทดสอบดูสิดันหมดยัง โอเคหมดละ <laughs> หมดแล้วนะครับ อยากรู้ว่าน้ำออกมาเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวขอชั่งเลยแล้วกันนะฮะ หอมกรุ่น 126.6 ml นะครับ ได้น้ำกาแฟออกมาเยอะอยู่นะ นี่ฮะ สีน้ำกาแฟก็ เข้มข้นเลยนะครับคั่วกลางค่อนเข้มนะตัวนี้ ขอเทสช็อตก่อน นี่ฮะ สีกาแฟแบบ ค่อนเข้มเลยแหละ โอ้ หอมคาราเมลช็อกโกแลต ออกไปโทนนั้นฮะ แต่มันจะมีกลิ่นหอมของผลไม้อะไรบางอย่างนะ ขอเติมเป็นแบบอเมริกาโน่เลยดีกว่า อเมริกาโน่เข้มๆของผม นะฮะ มาขอ test อีกที หอมกรุ่นฮะ ออกไปโทนอะไรบางอย่างสงสัย <laughs> ให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ ออกรำหน่อยๆแหละ ถ้านึกถึงนะ แล้วก็ มี orange เชอร์รี่คาราเมล cinnamon มีกลิ่น cinnamon ด้วยเหรอ อันนี้ต้องลองนึกกันดูนะฮะ แต่ผมคาราเมลนี่คือชัดมาก คาราเมลช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้ฮะ วาไรตี้ดี ดื่มเพลินแล้วครับ แบบนี้ ถ้าทำเมนูนมนะ น่าจะแบบ ละมุนกว่านี้นะครับ เมนูนมนะฮะ มันจะออกไปเป็นแบบไอติมรัม ไอติมเชอร์รี่ คาราเมล อะไรประมาณนี้ฮะ ไม่เก๋ดีนะฮะ นี่นะครับ Brother Ben's นะครับ ลองไปส่องกันดูนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ atom 4 cup ตัวนี้ แล้วก็ถูกใจมาก สี เหลืองนะฮะ นี่ สวยงามนะฮะ แบบเอ้ย สาวๆก็เหมาะนะเนี่ย ใครที่ชอบแบบสีสันนะครับ นะป้ายยาเล็กน้อยนะครับ ไปตามกันได้ตามลิงก์นะ เดี๋ยวใส่ไว้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ในรายละเอียดคลิปนะฮะ จัดไปครับผม ใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์เรื่องการชง moka pot นะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะฮะ เดี๋ยวจะมาคุยกันต่อเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ ขออีกหนึ่งจอก อเมริกาโน่เข้มๆ จัดไปครับ ยิ่งปล่อยไว้อุณหภูมิ drop ยิ่งแบบ ยิ่งชัด กลิ่นรสชัดขึ้นครับ แจ๋วเลย แต่ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ